กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านสุขเกษม ตำบลโนนเปื่อย อำเภอกุดชุม จังหวัดยะโสธร รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่หนึ่งจวดจาด บั้งที่สองซุปเปอร์ท็อป บั้งที่สามปอลูกทับฟ้า บั้งที่สี่หลานพญาแถน หาข้ามภัยทะลุฟ้าไปหาเธอ หกทิวกรมาบักจอน เจ็ดช่อมาขาวาน แปดเทพสมพร เก้าเพชรนามงาม สิบสอราชวงศ์ สิบเอ็ดสอราชวงศ์สอง สิบสองไอรดาเบิกฟ้า สิบสามแบ่งง่วงงาม สิบสี่สืบเอาเอง สิบห้าสืบไปอีกนะครับผมอ่ะบังไฟมีอยู่ประมาณสิบห้าบังนะครับผมอ่ะรอลุ้นรอเชียร์ครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกอายไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับผมมารวมตัวกันอีกแล้วนะครับ เครื่องเสียงปีชายี่สิบนะครับผมถ้าแยกกันแล้วบ่มีบังไฟแตกนะครับผม <laughs> ร่วมกันย่ำแดงไฟแตกย่ำนั่นนะครับรวมถึงลุงหลอดนำนะครับผมอ่ะมืออื่นอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ส่วนมัดเดาของลุงหลอดมีคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ ติ๊กสีแดงจึงครึ่งครับ ที่ว่าก่อนมาบักจอนนะครับแล้วก็เอาสอราชวงศ์เข้าสองบังเชียร์ทั้งสองบังเลยนะครับผมอ่ะแถมเพชรนามงามให้อีกบังหนึ่งนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ เพชรนามงามเป็นบังไฟร้อยไลนะครับ เหลือแต่หมานนะครับผมอ่ะบอกไปก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ